ชยาสนากตาวีราเชตวามรังสวาหินิง จตุสัจจามตารสังเยปิวิงสุนราสภา ตหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาตุยหังมันทะเกเตมุนิสรา สีลีปฏิทิตาพุทธาธัมโมจะทวโรจเน สังโฆปฏิทิโตตุยหังอุเรสัพพคุณากโร หันทะเยอนุรุทโธจะสารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนสิวามะเก ทักขิเนสวเนตุยหังอาหุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุโบสุวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวิราปภังกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุคโว กุมารกัสสโปนามามเหสีจิตวาทโก โสตุยหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุบารีนันทาสีวรี เถระปัญจะอิเมชาตาลัตลาเตติเลกาตะเร เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมเหสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตันสุตตะกัง ทัชคะปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอานานาภิยสุตตะกัง อากาสัญจะทะนังอาสิเสสาปากา รสันติตา จินนานาวรังสังยุตเตธัมมปาการกังกตา วาสะโตเตจตุกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรันนัตตุปัทถวา อเสสาวินยันยันตุอนันตคุณเตชะสา ชินปัญชระมะจันตันวิรตันมหิตะเร สัทธาปาเรตุวังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันจันตกโตสุรักโข ชินนานุภาเวนะชินตุปะปปัตถโว พุทธานุภาเวนะหตาริสังโฆชราหิสัทธัมมานุภาวปาริโต อิเจวมันจันตกตันสุรักโข ชินนานุภาเวนะชินตุปปะทโว ธัมมานุภาเวนะหตาริสังโฆชราหิสัทธัมมานุภาวปาริโต อิเจวมันจันตกโตสุรักโข ชินนานุภาเวนะชินตุปปาทโว สังฆานุภาเวนะหตาริสังโฆ ชราหิ สัทธัมมานุภาวปาลิโต สัทธัมปปาการปาริกิตโตสิ อันตาริยาอัตตาทิสาสุโหนติ อินทันทริยังจนาตาภวันติ อุทังวิตานังวจินาติตาเต พินทันโตมาราเสนังตวาศิราสีสีติโต โพธิมารุยหาสตา มังคะลาโนศิวเมวสสิพุทธจเต ทักขิเนสาริบุตโต ธัมโมมันเจอุรสมิงวิหารติภวันตุ มังคโตโมละโยนิง สัปปันโตโพธิสัตโตชรนายุกากโต ภานุโรเกกนาโต สัพภาวมังครังอุปทาภวันตุนิมิตตัง สัพพีติโรกกาหโตสมาเสสนินดา สัพพันตรายาภวันตุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะปวะเรนะมยา สุนาสัง Sabbāvamaṅgalaṃ upaddavavantu nimittaṃ, sabbītirogahato samāsesa nindā, sabbantarāyā bhavantu supinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvapavarena payāsunāsaṃ. Sabbāvamaṅgalaṃ upaddavavantu nimittaṃ, sabbītiyo agāhato samāresa nindā, sabbantarāyā bhavantu supinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvapavarena payāsunāsaṃ.